2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เลย2 ทุ่มครึ่งแล้ว เราจะเริ่มซ้อมรำกันนะคะ อืม อือหือ เครื่องเสียงขึ้นแล้วค่ะ นางรำพร้อม จำปา นี่ อ้าว นางรำพร้อมนะคะ ว้าว ออกกำลังกายหน้าหนาวค่ะ หนาวแล้วนะคะ แม่ออฟนำ นี่นะคะ รถของพ่อเปาแม่ออฟเครื่องเสียงใหญ่ ของพ่อเปาแม่ออฟเอง
โอ้ยน้อชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเงาเมืองยังบายสีตัง
ดูนะคะหนาวขนาดไหน เสือคือคลุมหัวเลยนะคะ
โทรศัพท์พ่อเปา
ย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังเมืองจำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย
นอกเวทีก็มี
ลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23 เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องที่18มีย่อนี่65นั้นพ่อโต โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกสัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย
ไม่ต้องมองเลย
จิตเคยมีแค้นเครื่องคุณให้ใจว่าวุ่นคิดห่วงบ่วงมานรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป
พ่อจะให้โชคนะ
การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน
อ้าวพี่เจนเข้าแล้ว
โอ้ยน้อใจฟังเอาของให้เฮา
หนูนามานี่
จ้า
ถ้าได้อ่ะ
จ้า
ชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามการอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม
นี่คือซ้อมนะคะ ไม่ได้ใส่ชุดนางรำนะ
องค์สัมมาสัมพุทธยัง
แล้วเราก็มี ดาว
สอนทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเลื่องเลื่อย
มาก็มาเอาน้ำมันยางนี่แหละรับผล ลำถูกไหมเนี่ย
เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอบ่สิแพ้อีหลี
ถูกไหม
จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย
พี่เจนจิลากับป้าไทยบ้านนะคะ อยู่หลัง หนาวไม่หนาวดูเอานะคะ ดูป้าไทยบ้านนะ ลมก็แรงนะคะ ดูพี่เฟื่องนึกว่ามาจากเกาหลี พี่เฟื่องกับน้องมน ใส่สีครีมเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวให้พ่อเอาเพลงขึ้นมา
จ้า
มามามา
แป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวก็รีก่อนอย่าเพิ่งทำ เดี๋ยวพ่อเอาอีกเอาอีก
นางลำหนาว นางลำหนาว นางลำโต้ลม ลำโต้ลมหนาว
มาได้เอ็นเว้ย
แม่ใหญ่นำนะคะ
มองเห็นไหมมองเห็นไหม เอาล่ำแล้วของข่าวพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ละเพราะว่าพอนั้น
มือใส่นกเกษา นอเหนือเสียน ลูกขอ อัญเชิญมา ประทับดงจำปา นี ประทับดง จำปา นี
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตึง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  ตึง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 
เออแบบนี้เนาะ
อ่า
แบบนี้ด้วยแบบนี้ด้วยนี่แบบนี้เนาะ แบบนี้ด้วยนี่ แล้วก็เอาหุ่นเทิง
ทางนี้นะลมแรงหนาวด้วยนะคะหนาว
แล้วก็เอามานก
โอ้ยเจ้าชาย
นั่ง
สิดาเพิ่นเดิน
แบบเรือก็เอาไปรถ
ฟัน
เมืองจากไกลไปสู่เมืองถิ่นที่สักคนเนานอนยังหมายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะไว้ไว้นำพ่อปาริจิตบ่โทมาหอดบ่นาน ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย
จะถ่ายคลิปจบมาหนึ่งคำคน
6 ทุ่มเช้ามาหุง
เปลี่ยนขา
ที่
เปลี่ยน
เอ้าคน
ลืมเปลี่ยนนะลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยนท่า
ต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นมิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกคนทุกข์ต้องให้อภัยทาน
ขำมานางลำลืมเปลี่ยนท่านะ ได้ท่าเดียว เอ้าไม่ได้ยังไม่ได้กับหนูนายังไม่เข้านะคะ ถ่ายคลิปก่อน แป๊บหนึ่งนะ แม่บุญดิน แม่บุญดินใส่กระโปรงมาเลย ใส่กระโปรงมาเลยนางลำ
โอ้ยน้อใจ ฟังเขาทองไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำกินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนยามากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ต้องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่องเรื่อย เอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน
แม่บุญถินนะคะใส่กระโปรงมาเลยนะคะ นี่คุณไทยนะคะ ส่วนคนนี้คือน้องนุก
เฮ้ยหนาว ยังไม่หายหนาวเลยนะเนี่ย อีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ยังไม่จบนะคะ ยังมีต่อ น้องนุก <laughs> หนาว <laughs> อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวดูนาเข้านะคะ
ย้อน
ใส่ นอเนื้อเสียน
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา
จำปา นี่ ประทับดง เอ่ย จำปา
นี้
ขอบพระคุณนะคะที่รับชมในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูหรือแม่นมเปรี้ยวค่ะ อย่าลืม TP Skin นะคะ พี่น้องค่ะ ก่อนสียาวอย่าลืม TP Skin ด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อยาวกันเด้อ